ยิ้มไหว้ทักทายสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ปยมหานำเอาสมเด็จวัดระฆัง ขอบล่างฟันหนูนะเป็นบล็อกพิมพ์ของหลวงวิจิตรนฤมล องค์นี้นะครับ แต่ว่าองค์นี้จะคลาสสิกหน่อยนะครับ ตรงฟันหนู เห็นไม่ค่อยชัดนะเพื่อนๆแต่ว่าเราจะเห็นเป็นเหมือนลักษณะ มี แท่นหรือว่ามีเหล็กหรือว่ามีหินลักษณะ เป็นเม็ดเหล็กไหลนะเพื่อนๆนี่ เป็นสัญลักษณ์ของฟันหนูแทนตรงนี้นะ แปลกมากแต่จันมากนะเพื่อนๆองค์นี้ แล้วก็จะมีลักษณะเส้นแซมเล็กๆขึ้นมาตรงฐาน ซุ้มเรือนแก้วหรือว่าฐานระฆังองค์นี้นะครับ เนี่ยแต่องค์นี้เป็นขอบล่างฟันหนูเป็นพิมพ์พระประธานแน่นอนนะองค์นี้ เป็นพิมพ์พระประธาน ขอบล่างฟันหนู มีสองพิมพ์พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์พระประธานขององค์หลวงวิจิตรนฤมลนะแต่องค์นี้เป็นองค์พระประธาน เราจะเห็นเส้น องค์พระประธานก็จะมีเส้น แซมขึ้นมานะเพื่อนๆนี่ สองเส้น ตรงนี้นะครับอันนี้คือเส้นบังคับพิมพ์ ถ้ารวมเส้นบังคับพิมพ์ด้วยจะเป็นสามนะหนึ่ง สอง สาม แต่ดูดีๆบางท่านก็มองเป็นเส้นเดียวนะเพื่อนๆ คลาสสิกมากนะครับองค์นี้ ถ้าเราเห็น สมเด็จคนดังสมเด็จของ ของของคนดังว่างั้นเถอะนะครับเราจะเห็นองค์นี้ นะเราเซิร์ชดูได้นะเพื่อนๆสมเด็จขอบล่างฟันหนู องค์ดังจริงๆก็คือองค์ที่ เป็นของนักการเมืองแถวภาคเหนือท่านหนึ่งเปลี่ยนมือมาเป็นของนักการเมืองหญิงแถวภาคกลาง แถวราชบุรีแถวเพชรบุรี <laughs> ตรงนั้นนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เปลี่ยนมือมาเป็นของเจ้าสัว ที่ ท่านอุบัติเหตุเสียชีวิตก่อนที่ต่างประเทศนะ ที่พระมหาพูดมาคงนึกภาพออกทั้งสามท่านนะ ทั้งสามท่านเนี่ยมีพระสมเด็จขอบล่างฟันหนูพิมพ์พระประธานเนี่ยคู่อยู่ด้วย นะครับ หลายท่านมองว่าองค์นั้นนะเพื่อนๆองค์ที่พูดถึงเนี่ยโดนเข้าให้แล้วนะ ใหม่บ้าง ไม่ถึงบ้าง ดูแล้วเนี่ยยังไงก็ โดนเข้าให้แล้วนะเศรษฐีผู้มั่งมีทั้งหลาย นั่นคือ ตัดสินด้วยโลกโซเชียลไปแล้วนะสมาชิก โซเชียลได้ตัดสินไปแล้ว แต่พ่อใหญ่มหามองกับมองต่างมุมนะเพื่อนๆมองต่างมุมว่า คือพระแท้เนี่ย เวลาถ่ายรูปมาเนี่ยสีสันของกล้องนึงก็ทำให้รูปแบบของพระเนี่ยเปลี่ยนไปได้นะ ถ้าใครไม่มีโอกาสได้จับสัมผัสพระสมเด็จวัดระฆังองค์ขอบล่างฟันหนูของหลวงวิจิตรถ้าใครไม่เคยจับเลยเนี่ย เราอย่าเพิ่งไปปรามาสอย่าเพิ่งไปมองพระเพียงแค่รูป นะเพื่อนๆ ดังนั้นเวลาเขาจะซื้อขายพระกันทำไมเขา บอกให้ส่งรูปเมื่อส่งรูปมาให้แล้วเนี่ยเขาจึงบอกว่าให้นำตัวจริงมาด้วยเห็นไหมเพื่อนๆหรือแม้กระทั่งพิมพ์ฐานแซมอ่ะ พิมพ์ฐานแซมที่ หัวหน้าพรรคการเมืองในสมัย รัฐบาลชุดที่แล้วกับหัวหน้าพรรคการเมืองสมัยนี้ท่านก็เป็นรัฐมนตรีอีกนะ <laughs> สมัยก่อนท่านก็เป็นรัฐมนตรีสมัยนี้ท่านก็เป็นรัฐมนตรีท่านก็เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองนะ ท่านมีสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะ ท่านไปเช่ามาจาก คนดังแถว ข้างๆธรรมศาสตร์ <laughs> แถวแถวธรรมศาสตร์แถวแถววัด ติดสนามหลวงตัวนั้นเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> นั่นแหละครับ ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ถ้าอะไรสักอย่างนี้นะครับท่านเช่ามาจาก คนดังแถวนั้นนะ ฐานแซม นะในราคาแปดล้านท่านว่าอย่างนั้นนะ หลายคนก็ตัดสินโลกโซเชียลตัดสินไปเลยว่าโดนให้แล้วดูเนื้อใหม่ดูเนื้อแบบไม่ใช่ไม่ถึงยุค แต่พ่อใหญ่มหา กลับมอง แท้แน่นอน เหมือน เหมือน ขอบล่างฟันหนูที่พ่อใหญ่มหาพูดมาเมื่อกี้เนี่ย ที่เปลี่ยนมือมาทั้งสามท่านท่านสุดท้ายไปประสบอุบัติเหตุเนี่ย องค์นั้นพ่อใหญ่มหาก็มองว่าเออแท้ ฐานแซมที่รัฐมนตรีท่านนี้ถืออยู่แฝนที่คอท่านอยู่บางโอกาสก็เห็นท่านแฝนออกสื่ออยู่ช่วงที่กำลังฟอร์มรัฐบาลใหม่ๆ <laughs> นะ ช่วงนั้นนะท่านขับรถเองท่าน ท่านขับรถเองนะช่วงที่ท่าน ฟอร์มรัฐบาลใหม่ๆช่วงนั้นยังไม่แน่ใจว่าใครจะเป็นรัฐบาลนะท่านแฝนพระสมเด็จโชว์เลยนะ เออถ้าใครติดตามเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ นักการเมืองท่านเนี้ยพรรคเนี้ย เราจะเห็นท่านแฝนพระสมเด็จโชว์เลยนะ ท่านใส่เสื้อยืดโชว์เลย เห็นแวบๆสัมภาษณ์สื่อแต่พระยมหามองว่านั่นแหละคือฐานแซม เห็นแวบพระยมหารู้เลยว่านี่คือฐานแซมที่ท่านเช่ามานะท่านใส่ตลับทองนะ แต่ว่าสร้อยเนี่ยเป็นสร้อยสร้อยผ้า สร้อยผ้าดำธรรมดานี่แหละ ที่เขานิยมใส่กันซื้อกันนะ แต่ว่ากรอบทอง โชว์นอกเสื้อท่านท่านชอบขับรถเองท่านว่าอย่างนั้นนะท่านชอบท่านสะสมรถโบราณ ไปไหนท่านจะขับรถเองช่วงนั้นน่ะ ท่านคงขับเองเป็นเดือนแหละเพราะว่าช่วงนั้นฟอร์มรัฐบาลใหม่ๆยังไม่รู้ว่าใครจะเป็นรัฐบาลท่านก็ เสนอชื่อกันอยู่ท่านก็สบายๆแต่งตัวแบบสบายๆนะ แขวนสมเด็จโชว์เลยนั่นแหละฐานแซมก็จริงนะเพื่อนๆซ่อมแซม ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา นะ สุดท้ายท่านก็ได้กลับมาเป็นรัฐมนตรีอีกนะเพื่อนๆเพราะว่า ก็แปลกนะเพราะอย่ามาหามองคงเป็นคนเดียวที่มองออกนะแล้วก็จินตนาการตามที่ท่านมี ท่านมีมีทุกรุ่นนะท่านมีทุกพระปิดตาหลวงปู่แก้วท่านก็มี พระเกจิอาจารย์ท่านก็มี สมเด็จท่านคงมีทุกพิมพ์ แต่ว่าวันที่ท่านแฝนโชว์นอกเสื้อวันที่ ช่วงกำลังฟอร์มรัฐบาลอยู่ <laughs> จะเอาพรรคไหนเข้าออก แล้วก็ ท่านกำลังโดนพรรคใหญ่ ที่เป็นแกนนำนี่ตามจีบอยู่อย่างเงี้ย <laughs> ท่านโชว์เลยนะท่านแฝนฐานแซมนั่นแหละ จะมีใครสักกี่คนที่คิด ถ้าเราไม่ได้เป็นคน บูชาพระหรือไม่ได้ยึดมั่นในเรื่อง เครื่องรางของขลังพวกนี้เราก็จะมองแค่ผ่านๆแต่ถ้าคนในวงการที่มองออกเนี่ย ท่านแฝนสมเด็จพิมพ์ฐานแซมเพื่อนๆรู้ไหมฐานแซมเนี่ยคือทนุบำรุงค้ำจุน ซ่อมแซม สิ่งที่ขาดให้อยู่ สิ่งที่ไม่มีนี่ให้มาเรียกว่ามาแซมมาช่วยเหลือมาจุนเจือมาอุดหนุนมาค้ำชู สมเด็จโตสร้างฐานแซมขึ้นมาก็เพื่อที่จะค้ำชูค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้อยู่ถึง ห้าพัน ปีท่านว่าอย่างนั้น ท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีแล้วก็มาฟอร์มรัฐบาลใหม่ท่านก็อยากจะเป็นรัฐมนตรีอีกอยากร่วมรัฐบาลอีก ก็มาซ่อมแซมมาทนุบำรุงมาช่วยไม่ให้ขาด มาช่วยให้มั่งให้มีในสิ่งที่ท่านต้องการเรียกว่ามาแซมมาซ่อมมาค้ำจุน เห็นไหมเพื่อนๆ ท่านจึง แขวนฐานแซมโชว์นอกเสื้อเลยวันนั้นน่ะ นั่นแหละ ถ้าใครอยากรู้ว่าพ่อใหญ่มหาพูดถึงท่านไหนก็ลองไปสืบค้นดูนะ <laughs> ท่าน รับมาจาก คนดังแถว ท่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะแถวธรรมศาสตร์ <laughs> ในราคาแปดล้านนะซึ่งพ่อใหญ่มหามองว่าแท้ แต่สมาชิกโลกโซเชียลก็มองว่าโดนเขาให้แล้วนะ เหมือนเรามองว่า ข้าบดี คนที่สามที่รับช่วง พิมพ์ขอบล่างฟันหนูมาเนี่ย องค์ที่เราเห็นในสื่อเพื่อนๆ search เข้าไปก็เจอแล้วครับสมเด็จคนดังอ่ะเจอแล้ว นะ ดูภาพดูสีสันวรรณะแล้วนี่โดนให้แล้วเหมือนกันแต่พระมหากลับมองว่านั่นคือแท้แต่ทำไมถ้าแท้แล้วทำไมต้องโดนอุบัติเหตุ ตาย อันนี้พระมหาก็เคยพูดไว้แล้วนะเพื่อนๆหรือแม้ทั้งสมัยสามห้านะ สมัยสามห้าที่รัฐประหารใหม่ๆ สองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับ ที่เขาให้ เจ้าพ่อมารายงานตัวแต่ว่าเจ้าพ่อท่านหนึ่งแถวภาคกลางเราเนี่ยไม่มารายงานตัวก็ไม่นานก็โดนถล่มฝุ่นไปทั้งรถทั้งคนน่ะ เอ็ม สิบหก <laughs> แต่ปากท่านก็ยัง อมสมเด็จวัดระฆังอยู่นะ เนี่ยเพื่อนๆ คนเราถึงคราว ไปอยู่ไหนก็ไม่รอดเพื่อนๆพระเจ้าเราบอกอะ ไปอยู่ไหนก็ก็ไม่รอดถ้าถ้าเราถึงคราวแล้วอะ เหมือนพระเจ้าสุปพุทธะนะพระประยุรญาติของพระพุทธเจ้าเราอะ ครั้งหนึ่งพระเจ้าเราไป เยี่ยมพระประยุรญาติแถวกบิลพัสเนี่ย ตื่นเช้ามาบิณฑบาตพระเจ้าเราบิณฑบาตนะ โกรธเคืองพระเจ้าด้วยเหตุอันใดก็ไม่ทราบนะเพราะว่า เกี่ยวกับ การ ให้ลูกสาวนะยกลูกสาวให้ ยกหลานให้เป็นมเหสีของเจ้าชายทินทถะแล้วเนี่ยอยู่ๆเจ้าชายทินทถะเสด็จออกบวชเนี่ยก็คงจะ ขัดใจ <laughs> ประวัตินี้พระมหาก็เคยเล่าไว้แล้วนะนานแล้วนะครับหลายเดือนแล้วลองไปเสิร์ชหาดูนะ เมื่อครั้งพระเจ้าเราบรรลุอรหันต์แล้วกลับไปเยี่ยมพระประยุรญาติเนี่ยโกรธไง แค้นเคืองไงไม่ให้บิณฑบาตนะ สั่งให้ทหารไปเอา สร้างกำแพงปิดทุกบล็อกปิดทุกเส้นทางที่พระเจ้าเราบิณฑบาตเลยนะ พระเจ้าเราก็บอก ก็บอก พระภิกษุก็ไม่ต้องกลัวให้เดินบิณฑบาตตามปกตินั่นแหละนะ พระอานนท์ก็เลยถามว่า ทำยังไง เมื่อเขาปิดเส้นทางนี้ก็ไปเส้นทางอื่นก็ได้ พระเจ้าข้า พระเจ้าก็บอก อานนท์ว่าอานนท์ เรา เป็นวิสัยของพระตถาคตนะเมื่อจะไปเส้นทางไหนแล้วก็ต้องไปเส้นทางนั้นเพราะว่า ยังมีคนรออยู่รอที่จะใส่บาตรท่านก็ไป นะเมื่อไปถึงที่พระเจ้าสุปพุทธะท่าน กักทางไว้ไม่ให้เดินต่อไป ก็หยุดแค่นั้นนะคิดว่า เขา ทำบุญมาแค่นี้นะ คนที่อยากใส่ก็อาจจะ ข้ามมาใส่ตรงนี้ก็ได้ท่านก็ยืนรับบิณฑบาตในขณะที่รับบิณฑบาตอยู่ท่านก็แย้มพระโอษฐ์พระอานนท์ก็ถามว่าพระองค์แย้มพระโอษฐ์ทำไม พระพุทธเจ้าก็บอกพระอานนท์ว่าอานนท์ ฟังนะจากนี้ไปเจ็ดวันนะพระเจ้าสุปพุทธะจะโดนแผ่นดิน สูบ ที่มาปิดกั้นปิดทาง บิณฑบาตของพระตถาคตนะ นั่นแหละชาวบ้านได้ยินก็ โจทย์ขาน ทั่วไปจนไปเข้าหูพระเจ้าสุปพุทธะพระเจ้าสุปพุทธะคอยดู เราจะจับผิดพระพุทธเจ้าแล้วก็สั่งให้ อำมาตย์ สร้างปราสาท สิบหกชั้นนะเพื่อนๆอย่าว่าแต่เจ็ดชั้นเลยนะ สร้างปราสาทสร้างวิมานให้เสร็จภายใน ห้าวัน ให้เสร็จภายในห้าวัน สิบเจ็ดชั้นน่ะ สร้างเสร็จก็ เสร็จพอดีในวันที่หกที่เจ็ดก็ ขึ้นไปอยู่เลย พระเจ้าบอกว่าอีกเจ็ดวันนะ จะโดนแผ่นดินสูบท่านก็อยู่แบบสบายเลยนี่จนถึงวันที่เจ็ดนะ วันที่เจ็ดล่วงเข้าวันที่เจ็ด พบค่ำวันที่เจ็ดพอดี พบค่ำ ม้า ม้าทรงของพระเจ้าสุปพุทธะเนี่ยเกิดเรียกว่าตกมันเอาง่ายๆนะ ไม่มีใครจับได้ ยกเว้นพระเจ้าสุปพุทธะองค์เดียวที่เอาอยู่ที่จับอยู่ นะ ม้าม้าเนี่ยโอ้โหโวยวายเลยมา <laughs> ตกมันเลยนะ ใครเข้าไปใกล้นี่ถีบกระเด็นกระดอนไปหมดเลยพระเจ้าสุปพุทธะนี่รักมากเลยนะรักมาก ม้าม้าตัวนี้ มหาเล็กวิ่งไปบอกว่า ม้านี่ พยศแล้ว ไม่มีใครเอาอยู่พระเจ้าสุปพุทธะนี่ลืมเลยนะเพื่อนๆเจ็ดวันก็พอดีอ่ะเขานับเจ็ดวันนี่วันวันที่เจ็ดพบค่ำแล้วเนี่ยคงไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าครบเจ็ดวันแล้ว อืมก็ลงไปลงจากปราสาทสิบหกชั้นลงไปเลยนะ ลงไป พอ ไปถึง พื้น พระบาทท่านก็เหยียบ ที่ประตูพระแม่ธรณีก็ ลุกเป็นไฟเลยดูดเอาร่างพระเจ้าสุปพุทธะลงไป นะเห็นไหมเพื่อนๆเรื่องนี้ บอกให้รู้ว่าคนเราอะถึงคราวตายแล้วเนี่ยจะไปอยู่ ปราสาทราชวังก็ก็ก็ตาย นะจะทำอะไรก็ตายนะชีวิตคนเรา เล่าเล่าสู่กันฟังเป็นที่มาแบบนั้นนะ อย่างองค์นี้นะครับ หรือแม้กระทั่ง ใคร ที่สะสมบุญมาแล้วก็อย่าเพิ่งไป น้อยเนื้อต่ำใจนะ ทำบุญไปเรื่อยๆนะครับ เราอย่าได้ไปคิดว่า พระแท้นี่อยู่กับเศรษฐีคหบดีเท่านั้น อยู่กับเราชาวบ้านนี่ก็เป็นพระแท้นะเพื่อนๆ หรือแม้กระทั่งเหตุการณ์ครั้งหนึ่งนะครับนักการเมืองแถวสมุทรปราการนะท่านหนึ่งนะ ตอนนี้ท่านก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับท่านแขวนพระสมเด็จบางขุนพรหม ไปติดไฟแดงนะมือปืนขับรถมาประกบข้างยิงกระหน่ำสามนัดเลยนะ ในขณะยิงนัดแรกท่านก้มลงจะเก็บเอากวดน้ำพอดีนัดแรกจึงเฉียดที่หน้าอก มือปืนคิดว่าท่านตายแล้วก็ยิงไปนัดที่สองก็เฉียดไหล ท่านรู้ว่าโดนยิงท่านก็ฟุบลงนะเห็นไหมเพื่อนๆท่านมีบางขุนพรหมนะ ในขณะที่ยิงอ่ะทำไมท่านต้องก้มลงก็อันนี้ก็ ยากแท้ที่จะบอกได้นะอาจจะมีเหตุต้องให้ก้มลงอ่ะ กวดน้ำทำไมจะมาหล่นช่วงที่เขายิงพอดีอ่ะก็แปลกดีนะเพื่อนๆนี่แหละ เล่าสู่กันฟังนะเพื่อนๆคนเราว่า ถึงคราวตายอยู่ไหนก็ตายอย่าง เพื่อนๆถามว่าโดนก็ให้แล้วองค์นั้นน่ะ อันนี้จริงนะไม่ไม่ไม่ ไม่โดนหรอกครับแท้แล้วครับองค์นั้นน่ะ องค์นี้เราเห็นในโลกโซเชียลอ่ะ แต่ว่าเพื่อนๆไม่เคยเห็นองค์จริงก็มองผิดผิดรูปไป แต่พระมหาเนี่ยมองมองว่าจริง เพราะผ่านเห็นมาเยอะนะพระแท้เนี่ย เพื่อนๆดูองค์นี้นะ ขอบล่างฟันหนูเห็นไหมครับนี่ ดูรอยปิดูรอยแตก ของท่าน งดงามนะครับ เพื่อนๆดู เราจะเห็นว่ามี เม็ดพระธาตุเห็นไหมครับนี่ เม็ดพระธาตุนะครับ เม็ดแดงเม็ดดำครบนะครับองค์นี้ เนื้อนี่ใสเลยนะครับ เพื่อนๆดู ดูเนื้อพระแท้ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ดูด้านหลังนะครับ รอยนอนด้นรอยปูไต่นี่พุนทั่วล่างเลยนะเพื่อนๆองค์นี้ พ่อใหญ่มหาเคยเอามาลงไว้แล้วนะครับองค์นี้เอามาให้เพื่อนๆได้ดูอีก แต่ก่อนไม่ได้ดูเต็มองค์นะแต่ช่วงนี้ดูเต็มองค์ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ เม็ดพระธาตุโอ้โหงดงามมากนะ เนี่ยรอยปีรอยแตกเห็นไหมครับนี่เพื่อนๆดูสิครับ รอยปีรอยแตกของท่านนี่งดงาม ดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อนๆดูแลเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องบ้านด้วยนะครับ คลิปนี้เล่ายาวหน่อยนะครับให้เล่าถึงว่าคนเราเนี่ยถึงคราวตายก็ก็ต้องตายทุกคนนะครับ โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ